เหี้ยไม่ ข้อความมาไงวะ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ดีแม่งก็มานะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เอส พี เค Channel นะครับ อยู่กับผม Spiral King นะครับ แล้วก็ชื่อใน Steam นะครับ Freedom F เอ ดับเบิลยู พี นะครับ แล้วก็เกมที่คุณกำลังรับชมนั่นก็คือ Counter Strike Global Offensive นะครับ ก็เป็นเกมแท้นะครับที่ซื้อมาจาก Steam นะครับ ก็ดูได้เลยนะครับ ก็ผมไม่ได้โม้นะครับกว่าจะซื้อก็หาตังค์ซื้อนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่นกับฝรั่งกันนะครับวันนี้ช่วงนี้โกอินเตอร์นะครับ ก็ไปกันเลยครับ เมื่อกี้ก็อัดมารอบหนึ่งนะครับ แต่แม่งเสือก fail นะครับ อ้าว ด่านนี้นะครับอืมอ้าวค้างอ้าวนึกว่าค้าง โอเคนะครับ ก็ระบบก็เหมือนเก่าทุกอย่างนะครับ ตอนนี้หาทีมเก่งๆอยู่ด้วย เอ้า โอ้ไม่ยิงอัดเลยอะครับ ตอนนี้เก็บบอมมาแล้วนะครับ แล้วก็เขากำลังจะเดินไปไหนครับ ตอนนี้เขากำลังเดินมานะครับ เดินมาที่บอม A นะครับ นะครับ ตอนนี้เขาก็อยู่ในช่วงสภาวะวิกฤตแล้วนะครับ โดน โดนลุมนะครับ อ้าว โอ้แม่ง headshot ด้วย fail โอ้ ไม่เป็นไรครับ ก็ไปเอาบอมเว้ย ก็อัดคลิปไปด้วยเล่นเกมไปด้วยก็แหลกนิดหน่อยนะครับ แต่ก็พอใช้ได้นะครับโอ้ทีมนี้กูได้ โอ้ย ถอยถอยถอยเลย ไม่ละ โอ้ย <laughs> เอาโดนแล้ว โดนแล้ว ตอนนี้มีสองคนที่เหลือนะครับ เอา เยี่ยมเลยอ่ะ
Who here is not ready this way? Yes. Of course, of course. Smoke. Back, back. Flashbang. Throwing a flashbang.
แม่งเลย รู้สึกว่าจะมีคนมาด้านหลังแฮะ โอ้
Pa-pa-ra-pa, pa-pa-pa.
ทำไมต้องเล่นสไนออโต้ด้วยวะ เกลียดแม่ง
K. Yeah.
ผมว่าแพ้ป่ะครับ match point แล้วเนี่ย
Yeah.
match point แล้ว
What the fuck?
Let's go, let's go. I'm throwing smoke.
โอ้ย
I'm throwing a flashbang.
What's up, man? What's up? What's up?
โอ้ยแฟด นี่ก็เล่นแฟดจังเลยนะไอเชีย
What's up, nigga?
Throwing fire. Smoke. Molotov. Throwing a flashbang.
คุย กูอยู่ตรงนี้ก็ปาแฟด
What's up, nigga?
โอ้ จบ match point แน่นอน เยี่ยม
What that? Ah, that sucks.
Hey, you stupid.
<laughs> จบแล้วนะครับ
Shut up, man!
แปดต่อศูนย์
You stupid.
I can kill more than you do in two rounds. <laughs>
ยี่สิบ point กูมีสี่ point
No, that, not aspect. Yeah.
กูมีสี่ point อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็เล่น เล่นในขำๆนะครับ เอ้า มาอยู่โจรได้ไงวะเนี่ย
Ba da ba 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 ba.
Yeah.
J J
มาถึงก็คิวกันเลยนะครับ
J. Uh. Yes.
Follow me, my friend.
Follow me, my friend.
Let's go. Let's go. Move it, move it.
น่าจะเป็นปืนกล็อกหนึ่งแปดนะครับ
Flashback. They are not here. They are not here. They are not here.
Just plant the bomb, plant the bomb, man.
Fuck off.
โอเคนะครับ ก็บอมบีวางแล้วนะครับ
Together.
ไม่แหลกจัง
Oh, that sucks.
เยี่ยม
Please.
ตู้มระเบิดตู้มมันก็ก็ครันช์
We must move. We shall overcome.
โอ้โห ยิงลัดเขาเรียกว่ายิงลัดไป
Wow! Haha.
Smoke. Grenade. I am planting the bomb.
มันเห็นกันได้ไงวะ โอ้ อืมเหลือคนเดียวแล้วด้วย ทำไมตำรวจโหดจัง
Oops. Well, that was a bad luck.
เก็บตังค์ซื้อ เอ ดับเบิลยู พี ดีกว่า
Haha. Go, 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 go.
I'm throwing flashbang. That is the plan. Flashbang. Throwing a flashbang.
โอ้ โอโล
Yeah, right.
โอโล ได้ตังค์ซื้อแล้ว
Let's go, my brothers. Smoke! I'm throwing smoke. I'm throwing a flashbang.
โอ้ย
I'm throwing a flashbang.
อุตส่าห์แบบได้ตังค์ซื้อแบลอะ
I need more men.
อืม
Our enemies tremble.
สงสัยแถวนี้ไม่มีคนครับ โดนคิวกันเยอะๆแล้วเว้ยเฮ้ย
I am planting the bomb.
โอเค มึงไปวางบอม
Planting. Grenade!
<laughs> เจอกูคิว
Good job.
We shall rule the day. Smoke!
Blow job. Salah weh.
Yeah, one more.
โอ้แมน please don't throw smoke
Flashback.
ไม่รอดสิครับ ยืนให้ผมยิงงี้ครับ นี่ครับ มือซุ่มยิงของแท้ครับ เรียกว่ามือซุ่มยิงครับ
Get back!
Just burn the bomb, man.
Back, back! They are not here.
Sophia B Super Clear.
I am planting the bomb.
เอาบอมอยู่ไหนอะ เออ เอาบอมอยู่เออีก เอา เยี่ยม นะครับ ผมก็จะเล่นอีกประมาณสักสามตานะครับ เฮ้ยไม่สิ เล่นจนจบเกมเลยนะครับ แล้วก็
Let's go, my brothers.
เล่นจนจบเกมเลย แล้วก็เอ่อ
I'm throwing smoke.
นะครับเอาเหี้ยไก่สองตัว บอมโก้โก้บอมบอมบอมโก้
I'm throwing a flashbang. Throwing a flashbang.
Go go bomb.
Planting. They are not here.
โอ้โหนี่คือสมรภูมิชัดๆนะครับ เยี่ยมนะครับ โอ้ดูปิงผมดิ หกสิบสองเองนะครับ เหมือนเล่นในประเทศไทยเป๊ะเลยนะครับ ก็คือไม่แหลกเลยนะครับ
We have the bomb. Whoa.
โอ
B and one.
้
Shall I open fire? I see a mercenary. Smoke! I'm throwing a flashbang. Grenade!
Go.
I'm throwing smoke. Grenade!
นี่เจอ พี เก้าสิบ เข้าไปนะครับ
Flashbang.
เอ้า
I am planting the bomb.
ตอนนี้บอมวาง A นะครับ เฮ้ย ตอนนี้บอมวาง B โอ้
Where are you doing?
มีคน มามีคนมา
Oh, he's behind.
เรียบร้อยนะครับ
There you go.
ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดนะครับ อืม ตอนนี้ก็เหลืออีกสองวินนะครับ
Ba, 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 ba.
ตังค์ผมเยอะสุดเลย
Smoke! Grenade!
โอ้ เฮดช็อตกูเลย
I'm throwing smoke. I'm throwing a flashbang. Grenade! I see them.
อื้อหือลูกซอง
Planting. I'm throwing a grenade. Back, back.
Oh.
โอ้โห <laughs> โอ้
Okay. Where's the last three guys?
โดน อย่างโหด
Ba, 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 ba.
ตอนนี้ก็มีคนเสียสละไปห้าคนนะครับ
Throwing smoke. Decoy is out.
<laughs> จะระเบิดแล้ว
It is going to explode.
เยี่ยม
Oh my god, it missed! My god, my god!
Move it, move it. Smoke! Smoke! Throwing a flashbang. Smoke!
They are long.
I'm throwing smoke.
Three long.
Grenade!
โอ้ กูยิงมั่วชัดๆ
Planting. I can see them. I see a mercenary. I see them.
Oh, that's
ไอ้เหี้ยอาสัตว์เหลือวินอีกวินเดียวจะชนะแล้ว จบวินนี้ผมก็จะขอเอ่อจบการอัดคลิปนี้สักพักนะครับ เพราะว่าไม่ได้อัดมานานแล้ว เออเวงง่วงเฮีย ตูม ระเบิดลาบเป็นหน้ากองนะครับ ตอนนี้ผมก็ทีมผมก็ชนะแล้วนะครับ แล้วก็
Oh, rape so hard.
ขอ ออกจากเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็คนที่อยากมาเล่นกับผมนะครับ ก็ติดต่อกันมาได้นะครับ ก็ไม่ว่าอะไรนะครับ แต่ว่าหาผมให้เจอแล้วกัน <laughs> โอเคนะครับ ก็ขอจบไปนะครับสำหรับเกม Counter Strike Global Offensive นะครับ แล้วก็ใคร ใครที่อืมอยากจะซื้อเกมนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็รีบๆซื้อนะครับ เพราะว่าราคาในตอนนี้ สี่จุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับ ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอไปเท่านี้นะครับ ใคร ใครที่มีปัญหาติชมอะไรก็ อืมนะ เดี๋ยวจะให้ลิงก์ Facebook นะให้สกายไปข้างล่างนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ